ธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กราบนิมนต์
ได้กราบนิมนต์
พระอุปคุต
พระอุปคุต
เถระเจ้า
เถระเจ้า
มาปกปักรักษา
มาปกปักรักษา
ในอารามแห่งนี้
ในอารามแห่งนี้
บัดนี้
บัดนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบนิมนต์
ขอกราบนิมนต์
ท่านอุปคุต
ท่านอุปคุต
ผู้เป็นใหญ่
ผู้เป็นใหญ่
แห่งสะดือทะเล
แห่งสะดือทะเล
มาปกปักรักษา
มาปกปักรักษา
เคหสถาน
เคหสถาน
อารามแห่งนี้
อารามแห่งนี้
4 วัน
4 วัน
ถึงจะครบ
ถึงจะครบ
กำหนด
กำหนด
ให้ท่านปกปักรักษา
ให้ท่านปกปักรักษา
บ้านเมืองแห่งนี้
บ้านเมืองแห่งนี้
สาธุ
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 อนุโมทามิ ไปตามอาการมา
ผู้ที่ถือพระไตรที่เป็นผู้หญิงสุภาพสตรีโต้ให้ผู้ชายให้ผู้ชายถวาย นะครับสทตักถวายไป ล้ม ล้มบาทบาท ไปตั้งฝากนั้นบาทตลปัด เอามาจุดแม่ทูบเนี่ย ของสท ผู้ใดมีเทียนเนี่ยเอามีกระกีบเนี่ย
อันนี้เทียนลงตองใหญ่
หาตั้งหาตั้ง
เทียนลงตองค่ะคนแท่งใหญ่
หาตั้งหาตั้ง แกออกแกออก พาโสโทพนมพันธ์ผืนนี้ประมูลเด้อ ผู้ใดอยากได้ของดีนี่ผืนนี้นี่ประมูลได้ผ่านบาอยู่นี่ ผ่าหอประคุดได้นี่ ตะปัดไปข้างหลังครับไปข้างหลัง มานี่ชุมเฮานั่งลงเด้อคนสิพาคารวะนั่งลงอธิษฐานเอาเด้อ ทอดเกิดเครื่องยังให้เรียบร้อยเด้อผู้นี้พระอุปคุตนี่เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์เด้ครับลุงดาใส่ไหม ว่าเด้อว่าพร้อมกัน ว่าตามหลังคุณตาเด้อ กาเยนะวาจานวาเจตัสสวาพุทเทกุกมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันหาตุอจยันตังกะลันตะเลสังวนิจุงวาพุทเท กาเยนะวาจานวาเจตัสสวาธัมเมกุกมังปะกตังมายายัง ธัมโมปฏิคันหาตุอจยันตังกะลันตะเลสังวนิตุงวะธัมเม กาเยนะวาจานวาเจตัสสวา สังเคกุกมังปะกตังมะยายัง สังโฆปฏิคันหาตุจยันตังกะลันตะเลสังวนิตุงวะสังเค สาธุสาธุสาธุ